บัดเน ฐานะขันเพิ่นอาจารย์สดใสพันละนาไปแล้ว มีแนวใดเพิ่นกะว่าทานหดลดและมาหมดเสียงโคสุแนว ในตอนนี้ฉันจะพันละนาเรื่ององค์พระเวสชาดกจุน องค์พระเวสชาดก ยกขึ้นเป็นนิทานเปรียบปุ่นปองอ่าง ตามนี้คือ เรียนในในสมัยแลตอนวันนะประเวทเด้อพอตอนประเวทออกจากบ้านงามนางแก้วมิ่งมาเสียง บ่ได้หวังดีดีประเวทยังทั้งตีนบ่มีสินมีทรัพย์กันภาคพลอยเมืองบ้าน มาสินางเป็นคนอุ้มกันนาพระยังประเวทอุ้มชาลีมัสียกยังใหญ่ตามคนอยู่บ่เศร้า ทุกบ่มีบ่อนเว้าเข้าป่าปนาจรไกลนครสีพี่แม่มาสีทั้งสะเอิน มองขึ้นมาตั้งบ้าน มาสีนาง โอ้ยน้ำตาลังจิตหลอดบังพระแก้วมันเคยได้ดอกนางนอน เข้ามาตากแดดฮ้อนในเสาห่มกกกระเดาเอาใบตองมาปูนั่งนอนพ่อยฮ้อน นอนกลางดินกินกลางหญ้าในเวลาคิดสุขขึ้นไปโคกค่อยๆหนาวสะบันนอกสันกว้าง โยมไม่โยมกว่าในสิ่งเสือสร้างอยู่กลางไปในป่าไกลจากยังมังมาบ่มีบนสิเว้ามาสิเศร้าเราเก้ามองนะ ประเวทเว้าตอนน้องให้นั่งคอยอดสาเอาเด้อคำตกวังกำเฮามีให้คอยทนไปตามเรื่อง นะกำเฮายังบ่เสียงให้ทนไปสากอนร้อนมาบนขาดได้จังโง โค งนะ ว่าไว้คือ ดอกน้ำนะ สาธา โอ้ย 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 นอน นะ เออซื้อมาความเดือดร้อนมันเป็นสิ่งธรรมดานางเอ๋ยคนเกิดมาต้องมีทุกข์กะหลีกหนีบ่มีได้นะว่าแล้วฟ้าเมียไทยบูปลาไหลหลอดปลาไหลบูปลาไผ่หลอดปลาแตนและจองซองแต่เมือง นะ ตอนนั้นตกเข้าเบื้องสวรรค์นาคีรีคำนาทีวังใสข้ามเหวละหันหวยนะตองกันอาจจะไห้เห็นปูนและวันเนียวเห็นหมักเงี้ยวและหมักตองสองน้อยในเอวกินนะกำเอายังมอทินสงสารศาสตร์สองเขือน้ำตาไหลน้องน้องแม่ว่าสีทั้งให้ นะ อ่อนทั้งไก่ลา เอกกับทั้งมนตาเจ้ากะมาวนเอววิทจากกำละมอแล้วสองน้อยในเอวน้ำนะ ตอนนั้นตกเข้ากำเจตราชนครหลวงภักษาลาและเมืองกะบอกเครื่องกระมอนนะ ประชากรไปพ่อทุนหลวงผู้วนาถพระเจ้าเจตราชไทยออกมาตอนออกลับลอง นะ ประเวศพักย่องคืนหนึ่งก็เลยไก่ไม้ใส่เขาองค์กดกะไปมาบ้านกวงนะประชาชนลุ่มล้อมลุ่มลามตามทรงองค์พระเวทท่อนเท้ามามีเอือดอกเอาหยังนะตอนนั้นพระเจ้าเกตราชตั้งนายด้านรักษาการคือในพันเกตบุตรก็รักษาทางนา นะ ไปผู้เดินดงเขาบ่มีสันไม่ออกบอกว่าไปบ่ได้ทางนั้นจงระวัง นะเขายังตั้งเสือให้ขันธมาศดงหอมไก่จากภูเขาหอมกะบอกเครื่องโบรอยนะไปหนึ่งสาสีสอยมุจรินมนินแตงเสาเมียงยวนขาวน้อยหนึ่งกะกาย นะ ออกจากหันถึงสาโบกขันละนี้เท้าโกสีลงมากะแตงแปงสละไว้นะพระเวทเดินไปพ่อถือสินทรงผนวดพร้อมมาสีนาดลาถือแก้วดอกนอสิน นะ ถูกทุกยังตลอดสิ้นพระเวทสั่งนางมาจีนางก็ยินดีรับการรักษาสินแก้วนะแนวมาที่ทำนั้นพฤติกรรมเดินป่าถือกระสือเล็กกระซาเวลาเขาเราคอยถือนะได้มากไม่เรากลับเต้าอาสมกลับมาจุมมุตตะโพโยของคอยทา โยมแม่โยมนับแต่นี้เมืองบ้านเจ็ดเดือนเป็นขนาดบ่มีปุ้ยพญาไทยมาต้องแต่ยังได้ มันกาวาสันเสียงวันประเวทกันเสียง มีหาสิบเจ็ดพระคาถาทวนทวนที่ลงไว้ อ่อนละโย จบวรรณประเวศ องค์พงเพศเวสสันดรพ่อมานั่งมาซี่สองกันหาชาลีถึงจุดหมายปลายทางคือป่าหิมพานต์เขาคีรีวงกตในขณะนั้น